หลังๆมานี้คือว่าก็เกิดเหตุไฟไหม้บ่อยนะดูภาพนี่ฮะ ควันไฟคลุ้งรุนแรงมากครับคุณผู้ชมครับ รถดับเพลิงจำนวน 6 คันด้วยกันครับจากเทศบาลเมืองกันทรลักษ์และก็กรมทหารพรานที่ 23 เข้าควบคุมเพลิงที่กำลังลุกไหม้โกดังรับซื้อของเก่าบริเวณถนนสายกันทรลักษ์เขาพระวิหารตำบลหนองหญ้าลาดอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ แต่ว่าด้วยต้นเพลิงนะครับเป็นเศษวัสดุแล้วก็ของเก่า เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีครับเผาไหม้ทำให้ไฟเนี่ยลุกไหม้อย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ต้องมีการป้องกันพื้นที่อันตรายเพราะว่าบริเวณโกดังเนี่ยอยู่ใกล้กับตลาดสดและก็เป็นเวลาที่ประชาชนเดินทางมาตลาดเป็นจำนวนมาก นายประเมศการตะวนิชกูลอายุ 79 ปีเจ้าของโกดังรับซื้อของเก่าเนี่ยก็ให้การว่า ต้นเพลิงนะครับน่าจะมาจากด้านหลังของโกดังครับเพราะว่ามีกลุ่มควันพุ่งออกมาจากด้านหลัง แต่ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับว่าเกิดจากสาเหตุใดกันแน่ ซึ่งได้ให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกันทรลักษ์ไปหมดแล้วล่ะครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ใช้เวลากว่า 1 ชั่วโมงแล้วครับจึงสามารถควบคุมเพลิงในวงจำกัดเอาไว้ได้ โดยจะให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ ส่วนความเสียหายเนี่ยคาดว่าไม่ต่ำกว่า 2 ล้านบาทเลยนะฮะ